ตรงนี้คือสนามบินเดียนเบียนนะครับ สนามบินเดียนเบียนเดียนเบียน Airport นะครับตอนนี้เขากำลังปรับปรุงสนามใหม่ขยายรันเวย์เพิ่มความยาวรันเวย์โอ้ นะครับ เดี๋ยวจะไปเที่ยวบ้านไตดำนะครับอยู่ไม่ไกลนี่นะครับออกไปทางนี้นะครับ คอยติดตามชมนะครับ ข้างหน้านี่คือบ้านท่าโพนะครับบ้านไทยดำนะ บ้านไตดำนะครับ ทางเข้าบ้านท่าโพนี่ก็จะเป็น ทุ่งนา นาข้าวเขาได้ผลผลิตเยอะนะครับบ้านท่าโพนี่นะ แต่ทุกวันนี้เป็นนาหวานนะครับก็จะว่าทำนาข้าวเจ้านะครับ ส่วนถัดไปนั้นก็จะเป็นเมืองใหม่นะ ที่ Vietnam นี่เขาจะค่อยๆขยับขยายนะครับไม่ใช่ว่าไม่ไม่ใช่ว่าจะแบบว่าทำได้ตามใจนะต้องให้นี่เต็มก่อนค่อยขยับขยายไปใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เลยไปหน่อยนึงก็จะเป็นเบนแซก็คือคิวรถนั่นแหละครับคิวรถเดียนเบียนนะครับ ท่าโพนี่เป็นบ้านไตดำนะครับจะมี คล้ายๆกับอะไรล่ะ บ้าน ตัวอย่างนะครับไทยดำนะฮะ ก็ออกมาประมาณสักสามหลักนี่แหละครับสามสี่หลักนะครับจาก Dien Bien Phu นะครับจากตัวเมืองนะครับไม่ไกล สวัสดีครับบรรยากาศสวยดีนะครับ
น้ำเต็มทุ่งนานะครับ โบราณครับพี่น้อง
บ้านท่าโพเมือง
ไตดำไตแดง
Dien Bien Phu นะครับนั้นเฮือนไตดำนะเป็นเฮือนสาธิตนะครับประมาณอย่างนั้นนะครับ ก็จะมีนะฮะรูปแบบการก่อสร้างที่แตกต่างจาก เฮือนคน Vietnam นะฮะ เฮือนนี้หลังนี้หลังเก่า ที่สุดแล้วนะครับที่เหลืออยู่นะเฮือนหลังใหญ่มากเลย
ท่าโพครับก็จะเป็นหลังเดียวหลังสุดท้ายที่ยังคงไว้ให้คนได้มาชมอยู่ครับพี่น้อง
อันนี้นะครับเฮือนหลังนี้หาดูยากมากๆแล้วนะครับอันนี้เก่านะครับ ดูการสร้างแบบเก่านะครับ
สบายดีสบายดี ขอบเจ้าขอบเจ้า
บ้านงาม
มาคือว่าผัวเพิ่นผัวเพิ่นเสียไปแล้วเมื่อกี่เช้าวันนี้แหละครับซิวเช้ามือเนี่ย
บ่มาเหิงแต่แลเนาะ
เออสองปีบ่มา
สองปี
บ่มา
เมา
ไอ้
มาเตื้อนึงล่ะมาละบ่บ่หันเพ้อ
ไอ้ซัวล่ะ
เวลามาเที่ยวมาเยี่ยมยาม
นี่นะบ้านไตดำเนี่ย
ที่บ้านที่ทำนี่เพิ่นจะต้อนรับอย่างอบอุ่นครับเชิญมานั่ง
เก่า
แต่น้องแต่ขอตัวผัวตายซะมา
ต่อ
เออน้องไปบุญเนื้อ ไปเอ็ดซังเฮ็ดหัง
เราเฮ็ดฉัน
อยู่บุญเนื้อ
เก้า
อ๋อโอเคโอเค นี่เงินเพิ่นเงินไตดำเพิ่นอยู่ เสื้อนี่นานอยู่กี่คน
น้อง
อยู่กี่คนเนี่ย
น้องlà mi สามคน
สามคนอืม
ไอ้ปอlà
อืมอืม
เม็ดสัต
เม็ดละนะอืมอืมอืม บ้านท่าโพนะครับ เฮือนของน้องเฮืองนะครับ อืม
Nông giản à?
อืม
Tại vì nó phải bún nước thì ha ai chụp quần ạ.
อืม
Ai
เคยมายามเพื่อนสองปีที่แล้วนะ เพื่อนยังจำได้อยู่นะครับ เฮือง เดี๋ยวจะไปต่อครับ จะไปบ้านแจฝ่าย จิลุกแจฝ่ายสิบจะไปบ้านแจฝ่าย เออ จะไปยามมันไอหอม จะพามาบ้านแจฝ่ายนะครับ จะไปเที่ยวจะไปยามไอหอมนะครับ พ่อหอม เดี๋ยวมากินข้าวง่ายอยู่นี่ กินข้าวเที่ยงอยู่นี่ กับเอ็ม เอ็มไอไอฟุก เอ็มเอ็น เป็นเฮือนไตดำนะครับ จะเป็นครอบครัวใหญ่นะครับ ก็หลงทางมานะครับ กว่าจะเข้ามาได้นะครับบ้านแจฝ่ายนะครับเฮือนไอฟุกนะครับ หรือว่าพ่อฟุกนะ แต่ว่า นี่นะครับ เป็นเฮือน ไตดำ ผมมาถึงมาครั้งแรกคือหลงทางมาหลงเข้ามามาคุยด้วย โอ้ยคุยกันสนุกเลยนะครับ ก็เป็นเฮือนไตดำแบบ เก่าๆอยู่นะครับ นะ ข้างหลังเป็นเฮือน ลูกชายนะ ลูกเพออยู่นะครับ อยู่กันหลายครอบครัวอยู่เนี่ยนะ เฮือนไตดำนี้เขาจะ สร้างแบบ แบบนี้นะครับ ไม่ได้ใช้ตะปูนะครับ ใช้สลักเอานะฮะเฮือนไตดำไตลื้อจะแนวนี้นะครับ แต่ว่าก็ เหมือนเอ่อยก ปรับปรุงอยู่เรื่อยนะครับเนี่ย ไม้มันหายากก็เอานี่มาให้มันแข็งแรงนะครับ เสริมอยู่เรื่อยนะครับ เอาอลูมิเนียมเอาเนี่ยมา รองนะครับ
ไม่ใช่หล่อไม่ใช่
นะครับ เดี๋ยวจะกินข้าวง่ายที่นี่นะครับ คือข้าวเที่ยงนั่นแหละครับข้าวง่ายก็คือข้าวเที่ยงนะครับ ภายในบริเวณบ้านก็เป็นแบบนี้นะครับ อยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ ก็ไม่ได้เป็นทำเป็นห้องนอนแบบอะไรก็มีผ้ากั้นอย่างเงี้ยนะครับ ผมมากินข้าวครั้งนี้ครั้งที่สองแล้วนะ นะครับ อาหาร
เปิดเปิดรูรับแสง
ข้าวงาย ที่เฮือนไอ้ฟุกแม่เอียนนะ เอ็มเอียน ไอ้ฟุก ก็คือพ่อฟุกนะครับ
อยู่คน laos มันหอม
เออนะ
อยู่มีมันทุก
อันนั้นเราบ่ ใส่เหล้าเอาในขวดดีกว่าในแก้วดีกว่า
เพิ่นต้อนรับนะครับ มีไก่มาตัวหนึ่ง
อันนี้คือน้
นี่นะ ก็ต้องมีตำจอกนะครับ เดี๋ยวเพิ่นเจ้าบ้านเพิ่นจะอารัมภบทให้ไอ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 ้ฟุก
ที่สำคัญในการแฮกเซี่ยวและการต้อนรับแขกที่มาเยี่ยมเยือน
วันนี้พาทีมงานมาพิเศษเลยนะครับ ได้มาเยี่ยมยาม แขก
เดี๋ยวถ่ายตามพร้อมกัน
อืม อ่ะมาได้บัดนี้เจ้าบ้าน เดี๋ยวให้เพิ่นอะไรก่อน
จอกแรก Facebook จอกสอง YouTube เริ่มเบาผู้เดียวแล้ว
ข้อดีมัน
แม่น
มันกินง่ายมันกลืนง่าย
บุกคือเราเราให้เลยเราให้มันแสบคอได้เนี่ย คือมันจะดีดีแห้งข้างล่าง
ก็ อิ่มแป้เลยครับ
มันบ่ฮ้อนท้องคือเราขาวแห้ง
ก็ เฮือน ไตดำแบบเก่าๆยังมีพอสมควรนะครับ ทางแจฝ่ายนะครับ ก็เพื่อนก็ต้อนรับอบอุ่นดีนะฮะ
รีน้
เออ กินได้แล้ว
ำได้
ได้
ไปขายกันเด้อเด้นี่
เอีย
เออ
เคยโตรูปป้าไปขาย
ลูกเปอร์ไปขาย
เออ
ลูกเปอร์
ป้าไปขายคือ
โอ้นึกว่าลูกยิง โอ้เป็นลูกไปแล้วเนาะมีฟัวแล้ว
เออ
กำลังฟดครับ
หลังโฟดแล้วก้อยกินเขาดีเขาได้ข้าง
อืมเขาดี
เออเขาดี
เขาดี
เขาดี
เขาดี เขาดีก่อน
เขาดีเมือง Vietnam
Vietnam โอ้ย
โอ้ยแล่นหนีเลยมันนี่
แล้วก็มานาเฮือน เฮือนของเอ่อเอื้อยเพิ่น ไปกวงเฮือนก่อนเพิ่นว่า ข้างในเฮือนก่อนนะแต่งชุดลาวหล่อเลย อันนี้ ยาวันโฮอะไรเนี่ย บรรยากาศบ้านบ้านแมนนะครับ โอ้นั่นเฮือน เดี๋ยวครับ เพิ่นกำลังจักตอกในโฮงสี โอ้ จักตอก ฮันดี้เอ็มไอ <laughs> จักตอกจักตอกเฮ็ดอีสัง
จักโตะผู้กะ
ฟูกะโอฟูกะ
เออ
โอ้ลำเอาอ่ะ
เออ
เอาเหรอนึกว่านาหวาน
เฮ้
นานึกว่านาหวาน
นาโลกออกไปปู้มา
เออนาลำโอ้ลกเอา
เออหน้าลำหน้าลำ
เออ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  เขาปั้น
เขาปั่น
<laughs>
บ่เขาปั่นดอกเขาเจ้าเท่าดอก
โอ้โอ้โอ้เขาเจ้าเนาะ
เออบ่มีเขาปั่นดอก้
โอ เฮือนเฮือน อ่าเฮือนจันแตะ
อืม
โอ้นี่ยังเสาโอ้เสาเยอะขนาดเลย เสาใหญ่ขนาดนะครับเฮือนยัง อันนี้ยังเก่าเนี่ยถือว่าเก่า ไอปอนี่ว่าเจ็ดสิบสองปียังยังหนุ่มยังนั่นเนาะ <laughs> เออเอ็มแม่ดิ
หนุ่มนะเนาะ เอ็มแม่อ่า
ไล่กี่ปีแล้ว
หกสิบแปดปี
หกสิบแปดปีโอ
เออ้ เฒ่าแล้วบ่ไปทางใดเด้อเลย
เอ
เออ
อบ่เท่าละ
เฒ่าแล้ว อยู่เฮือนเธอยายเข่าบ่หาดุกินเธอ
อื
เออ
ม บ้านเฮานี่เอิ้นว่าเข้าอันเข้าเข้าหน้าแซงเหรอหรือว่าเข้าอะไรเอาอีสัง ตรงนี้
เขาเสthôi
โอ้โอ้โอ้
เออ บ่มีเขาอ่อนบ่ใส่เขาอ่อน
อืม
เนียบแต่เขาอ่อนดีกว่า
เออ <laughs>
<laughs>
จักตอกไป
อืมจักโต๊ะ
สบายดี
เออ
สบายดีไอ้สบายดีเอ็มสบายดี
อ่ะเจ็ดสิบสองปีล่ะ
เออ
ตั้งไง
ไอปอเนี่ย
<laughs> อายพอเจ็ดที่สอง
ยังหนุ่มอยู่ไอพอเจ็ดสิบสองเนี่ย
อายพอบ่น้อง
เอ็มแม่นี่หกสิบแปด
บ่น้องตะแล้วเฒ่าตะแล้ว
อันนี้จะจะตอกเอาไปเฮ็ดหยังอันนี้
จักโต๊ะไปผู้กะ
โอ้มัดกาเนาะ
เขาปะโลกะมัดกะนี่
มัดกาโอ
อืมมันกะ
เออ
้
ลกอะไรเดี๋ยวไปปู้มา
ตกกะ
เออ
เฮ็ดข้าวหน้าแซงเนาะ
อืม
จักตอก
เฮินเพิ่น
เงินงามเนาะ
เอ็มเนี่ยอยู่อยู่อยู่กี่คนเนี่ย
ดูดูเป้าดูใต้เถอะ
อยู่เฮินเนี่ย โอ้
เออดูเป้าดูใต้เถอะ
ลูกไปลูกใจ
เออดูกูยุ่งดูเป้าดูใต้
แล้วล้านจ้ะล้านล้าน
ลานสามตะดาน
ล้านสามสามตัวล้าน
เออ
สามตัวล้าน
อ่ะสามตัวล้าน
สามตะดาน <laughs>
คืออัน สามตัวล้านเนาะอืม
สามตะดานฝั่งหนึ่งมันจะใช้สาวแล้ว
เออ
ฝั่งหนึ่งนั่งนางไปแอบเลิฟสิบสอง
อายุสิบสองอายุสิบสองปี
เออ บอกอุดน้อยแต่เลิฟสิบเลิฟสองthôi
เจ้าเจ้า
เออ
เห็นป่ะคือคนคนคนลาวเขาว่าเขาเขาอื่นเขาเป็นโตจังซั่นโตจังซี่นี่เครียดในเฮานี่หาว่าโตนี่ใส่กับสัตว์แต่ในความเป็นจริงนี่โตนั่นโตนี่เนี่ยโตยิ่งโตสองโตนี่คือ
<laughs>
ความไตเนี่ยแต่โบราณเลยเด้
เออ
เจ้า
เออ
สองตัวยิงสอง
สองตัวยิงสองตัวซ้ายอย่างนี้นะ
สองตัวยิงเดี๋ยวตัวใต้หนึ่ง
เออคนคนลาวคนไทยเนี่ยว่าโตนี่ใส่กับสัตว์เพิ่นว่าอันนี้น่ะใส่กับคนนี่โตเนี่ย วันวันวันเฮานี่ซื้อวันวันสัง
บ้านเม็ด
บ้านเม่น
เออบ้านเม็ด
บ้านเมน
บ้านเม่นเนาะบ่แม่นบ้านแม่นเนาะ <laughs> ว่าบ้านแม่น
บ้านเมน
บ้านเม่น
บ้านเม็ด
บ้านเม่นนะพ่อ
อันแม่น
บ้านเมน
บ้านเม่น
บ้านเม็ด
แล้วว่ายามเกี่ยวเกี่ยวเข้าเนี่ย
เออ
เบือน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 หัง
ใครมันก็เบือนหา
เบือนห้า
ใครเฮาเย็ดนาใครหวานใครละแม่นเบือนหา
เบือนห้าเนาะ
เออเบือนหาเขาจังได้เกี่ยว
เออเบือนห้าได้เกี่ยวเนาะโอ้เบือนห้า
เบือนเบือนนี่คือเดือน
เออเดือนห้า กำลังสงกรานต์นั่นแหละพอดีได้ช่วงนั้นแหละได้เกี่ยวข้าว ข้าวสีเหลืองอ่ะ <laughs> เบือนห้า โอ้
หาเราใครจังได้เกี่ยวเรา
ใส่แซ่เกี้ยวใส่แซ่เกี้ยวบ่
เออเอามือเกี่ยวเถอะ
เอามือเกี่ยวโอ้
เอาไหมเอาไหมเกี่ยวไหมน้อยเถอะ
โห โอ้อยู่แถวนี้ยังมีอ๋อโอ้ยังเงียนนั่นอยู่เนาะ
เออ เสบ่มีเสเรามันหาหน้าน้อยเถอะบ่มีหน้าเหนือ
นาน้อยอืมเจ้าเจ้าเจ้าบ่นาเยอะเนาะ
เออเจ้าบ่มีหาหน้าเหนือ
โอ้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 
ไหมน้อยเกี่ยวเถอะ หาหน้ากระจื้อหาหน้ากระจื้อเออ
สองร้อยหลังคา อ๋อสองห้อย โอ้บ้านเมนนี่สองห้อยเด้อ
อีเฮงโด
ปาเอเนาะเอเนาะโอเอเฮง
เอออีเฮงโด
เอก็คือลายนะ
เออ
อืม อ๋อบรรยากาศดีขนาดเลยเฮือน เฮือนผู้สาวเพิ่นเนี่ยเฮือนจันทร์ขนาดเลยงามครับ เฮือน เฮือนไตดำนะครับโอ้ยงามขนาดเลยเฮือน สวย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  บ้านเมนเนาะ โอ้เฮือนจันทร์เฮือนจันทร์ บรรยากาศดีมากๆเลยครับบ้านเนี่ยนะ จุแปะทุ่งนาพร้อมเนี่ยเฮือนหลังนี้ก็ได้ นะเฮือนไตดำนะครับยังเก่าๆเยอะเลยครับบ้านเมนเนี่ยนะครับ ชมบรรยากาศบ้านแมนนะครับเอ้ยบ้านเมน สาวน้อยย่านว่านะ โอ้เฮือนไตดำเยอะเลยนะครับในทางบ้านเมนนี่นะครับ คนอื่นเขาอาจจะมาไม่ค่อยถึงเท่าไหร่นะ วันเลี้ยงป่าเลยนะ โอ้บรรยากาศดีขนาดเลย หลักบ่ได้ง่ายๆแล้วหลักป่าบนนี้นะ สวนผักนาข้าวนะครับ โอ้ยนะ น้ำไหลดีแท้ป่ะ อันนี้เอ็ม <laughs> เออ โอ้บ้านนี้มีลำธารไหลผ่านนะครับ ปลูกหมักแตงอ่ะ เขาจะไม่ปล่อยให้พื้นที่ว่างเลยนะครับ ทั่วเมืองแถนเนี่ยนะทั่ว Dien Bien Phu เนี่ยนะ เนี่ยที่ Vietnam เนี่ยเขาจะไม่ปล่อยให้ที่ดินว่างเลยนะครับ อ่ะ จะต้องปลูกนั่นปลูกนี่ปลูกโน่น เยอะแยะตับแปะไก่นะครับเพราะว่าพื้นดินมีจำกัดนะครับ ดังนั้นต้องใช้ประโยชน์ให้เต็มที่นะครับ แอ่ง Dien Bien Phu นี่ก็เป็นแอ่งหนึ่งที่มีพื้นที่ไม่มากนะครับก็ต้องใช้ประโยชน์ให้มากที่สุดนะครับเพราะ Vietnam เหนือในที่ราบมีน้อยนะครับ แต่ว่าที่ราบของเขาจะอุดมสมบูรณ์นะครับ มีน้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะครับ บ้านแมนเอ้ยบ้านเมนนะครับไม่ใช่บ้านแมน บ้านเมนเนี่ยเป็นบ้านไตดำที่เป็นหมู่บ้านใหญ่เลยนะครับสองร้อยกว่าหลังคานะ มีแต่เฮือนหลังที่สวยนะครับเฮือนไตดำเฮือนผู้ไตหลังที่สวยนั่นเลยครับ นะใหญ่กว่าบ้านท่าโพอีกนะครับใหญ่กว่าบ้านแจฝายนะครับ แต่เดี๋ยวไปไม่ไกลมันก็ลงแล้วนะครับอันนี้มันอยู่สูงนะครับมันจะลงแล้วนะครับมันจะลงไปลงไปอีกนะ ผมไม่แน่ใจนะครับว่า เอ่อเมืองแถนเนี่ยอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณเท่าไหร่นะฮะอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ จะพาขี่รถเลาะชมนะครับบรรยากาศ Dien Bien Phu ยามแลงนะครับ พื้นดินอนุดมสมบูรณ์นะครับ เมืองแถนในตำนานหรือว่า Dien Bien Phu ในปัจจุบันนะครับ อ่ะเขากำลังดำนาเออ ก็มีดำก็มีนะ หว่านเอาก็มีนะครับ ข้าวนาแซงข้าวนาปรังนะครับ เขาจะไม่ปล่อยพื้นที่ให้ว่างนะครับ อันนี้คือมันเทศนะครับ เห็นไหมครับเขตชายแดนว่าอย่างนั้น ก็ไม่ไกลนี่ก็เป็นเขตแดนประเทศ laos แล้วนะครับ เขตชายแดนนะครับ โอ้โหนี่โซนนี้สุสานนะครับ โอ้นี่อะไรเนี่ย มันมันดูยิ่งใหญ่จังเลยเนี่ย เออ กลับทางนี้ครับ พาขี่เลาะชมบรรยากาศเมืองแถนนะครับยามแลงๆนะครับอากาศเย็นๆนะครับ ที่มาตลาด ตลาดน้อยนะครับตลาดไตดำนะครับ ตลาดน้อยๆเนี่ยนะ ตรงนี้ ตลาดน้อยแต่ของขายเยอะเหมือนกันนะครับทำมาเล่นไป บอเอา บ้านแทงเหนือนะฮะแทงเหนือบรรยากาศ ตลาดน้อยนะครับแทงเหนือแทงเหนือเดี๋ยวหา อะไรกินหน่อยเขาขายชิ้นงัวชิ้นควายนะครับแทงเหนือ อ๋อใช่แทงเหนือนะครับ ก็คือแถนเหนือนั่นแหละ จะหาซื้อของกินก่อน หวานแทงเหนือ เดี๋ยว อันนี้โอเคอยู่เนี่ยปอเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะ laos จะเดินเล่นก่อนเดินเลาะก่อนนะครับ บ้านแทงเหนือแทงเหนือ อันนี้อะไรเนาะ ที่บ้านแถนเหนือนะครับก็พี่น้องไตดำจะเยอะนะครับแถนเหนือก็เป็นจุดหนึ่งนะครับที่พี่น้องไตดำเยอะ นะครับ ของขายเยอะครับผัก อาหารการกินสารพัดนะครับ ไก่ก็อยู่ใน ใน เพียบเลย คนมาซื้อเยอะนะครับ <laughs> เป็นตลาดน้อยแต่คนซื้อเยอะนะครับพวก เนื้อหมูเนื้องัวเนื้อควายนะครับ แล้วก็ผักต่างๆนะครับ ก็ที่เมืองแถนในตลาดแถนเหนือเนี่ยเป็นตลาดหนึ่งที่คึกคักนะครับ เป็นตลาดเหมือนจะน้อยแต่คนขายเยอะนะครับคนมาซื้อก็เยอะนะครับตลาดนี้นะ ส่วนนี้คือด้านหลังของสนามบินเดียนเบียนนะครับ บรรยากาศดีดีครับ ถนนนี่ซื่อจัดแหละครับตรงนะฮะ ที่ไหนก็จะมีบ้องนะฮะ บ้องสูบยานะครับ เดี๋ยวมากิน น้ำอ้อยคั้นนะครับที่นี่ น้ำอ้อยคั้นนะครับ เขาจะใส่มะนาวด้วยนะครับ